สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหลอดไฟ Philips Hue ครับที่ติดอยู่ด้านบนนะครับที่เป็น 2 สีเนี่ยเป็นหลอดไฟที่สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงได้เราสามารถสั่งงานจากแอปในโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็รวมถึงการใช้งานแบบใช้ Siri สั่งงานแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงสั่งเปิดปิดไฟได้ แล้วก็ใช้ร่วมกับในแอปตัว Home ของ Apple ได้ด้วยครับ ติดตามครับ ก่อนอื่นเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าตัว Philips Hue คืออะไรครับ ตัว Philips Hue เนี่ยหลักๆเขาคือเป็นหลอดไฟ LED ที่สามารถแสดงสีได้ทั้งหมด 16 ล้านสีนะครับ แต่เฉดสีจริงๆเนี่ยเขาแสดงผลได้อยู่ประมาณ 50,000 เฉดสีครับตรงนี้ โดยตัวหลอดไฟเนี่ยเขาจะสามารถควบคุมผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับ โดยในส่วนของฝั่ง iOS เนี่ยหรือบน iPhone นะฮะก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว Apple HomeKit เนี่ยสามารถใช้ Siri สั่งงานได้ด้วยครับโดยตัวหลอดไฟ Philips Hue ที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นเซตนี้ครับเป็นตัว Starter Kit นะครับประกอบไปด้วยตัวหลอดไฟนะครับจำนวน 3 หลอด แล้วก็มีตัว bridge นะครับตัว bridge เนี่ยจะต้องต่อกับตัว router Wi-Fi ของเรานะครับโดยตัว bridge เนี่ยตัว Philips Hue Bridge เนี่ยจะทำหน้าที่สื่อสารกับหลอดไฟ เพื่อให้เราใช้แอปบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยควบคุมตัวหลอดไฟต่างๆ ได้ครับโดยหลอดไฟ Philips Hue ที่มีจำหน่ายในไทยเป็นทางการจะเป็นหลอดขั้ว E27 นะครับ ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 800 ลูเมน แล้วก็ตัวอุณหภูมิสีเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ถึง 6,500 เคลวินครับ โดยในการ set up Philips Hue นะครับก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ตอนที่แบบเราเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จปุ๊บ เราเอาตัว bridge เนี่ยไปต่อกับเราเตอร์ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แบบปรากฏอยู่ในแอปตัว Philips Hue เนี่ยก็ไม่นานครับ ผมใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน 5 นาทีครับ ก็ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถใช้ในแอป Philips Hue เนี่ยควบคุมตัวแบบการเปิดปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีเนี่ยก็คือทำได้ในแอป Philips Hue เลยครับ จุดเด่นของตัวหลอดไฟ Philips Hue นะครับก็คือการเปลี่ยนสีหลอดไฟนะครับได้ตามต้องการเลยครับ ซึ่งสามารถควบคุมผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ เช่นผมอยากเปลี่ยนเป็นสีแบบสีแดงก็อย่างเงี้ยครับ ทั้งห้องผมตอนนี้ก็คือเป็นสีแดงแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแยกสีแบบแต่ละหลอดไฟได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ 1 หลอดที่ 1 หลอดที่2เนี่ยเป็นคนละสีกันหลอดที่ 3 หลอดที่ 4 ก็เป็นคนละสีกันอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมทำให้ดูว่าถ้าเปลี่ยนพร้อมๆกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ อย่างเช่นผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวตอนนี้ทั้งห้องผมตอนนี้ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะครับ หรือผมเลื่อนมาที่สีน้ำเงินเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าห้องผมตอนนี้กลายเป็นโทนแบบไฟสีน้ำเงินแล้วอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเปลี่ยนเป็นออกโทนสีชมพูก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นที่ Philips Hue ทำได้บนโทรศัพท์มือถือครับ นอกจากนี้นะครับในแอป Philips Hue เนี่ยก็สามารถที่จะ set up แบบโหมดต่างๆ ได้อย่างเช่น ถ้าเราอยู่บ้านจะให้เป็นยังไง หรือถ้าเราออกจากบ้านเนี่ยจะให้แบบไฟปิดทั้งหมด หรือแบบทำเป็นแบบ dim light ลงไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เราสามารถ set up ได้ แล้วก็รวมถึงการเช็คตัว location ว่าถ้าเราออกจากบ้านไปพ้นระยะแบบบริเวณบ้านเราเนี่ยก็ให้ไฟปิดทุกดวงเลยก็ได้เหมือนกันครับสำหรับการควบคุมจากนอกบ้านนะครับ ก็แนะนำให้ set up ตัวแอป Philips Hue ให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นนะฮะก็คือเราสามารถที่จะใช้แอป Philips Hue เนี่ยควบคุม ตัวแบบการเปิดปิดการเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเนี่ยหลอดไฟภายในบ้านจากแบบเราอยู่ไหนก็ได้ในโลกนี้ครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถควบคุมได้หมดเลยครับสำหรับการทำงานของตัวหลอดไฟ Philips Hue ร่วมกับตัว Apple HomeKit นะครับหลังจากที่เรา set up เข้ามาให้อยู่ในตัว Apple HomeKit แล้วเนี่ยถ้าเรามีอุปกรณ์อื่นที่รองรับอยู่แล้ว อย่างเช่นผมใช้ตัวประตู August นะครับที่รองรับตัว HomeKit อยู่แล้วเนี่ยผมสามารถ set up ได้เลยครับว่าถ้าประตูแบบ unlock เมื่อไหร่นะครับหลัง6โมงเย็นด้วยก็คือ unlock หลัง6โมงเย็นเนี่ยผมสามารถที่จะให้ตัวหลอดไฟเนี่ยติดอัตโนมัติได้เลยโดยที่แบบผมไม่ต้องเปิดไฟเองอย่างนี้ครับ ส่วนการ set up แบบอื่นๆที่ผมทำนะครับก็คือมีอย่างเช่น ถ้าผมออกนอกบ้านนะครับออกนอกห้องเนี่ยแล้วตัวการ track GPS เขาจับได้ว่าผมออกนอกบริเวณไปแล้วเนี่ยก็คือไฟทั้งหมดในห้องเนี่ยจะปิดโดยอัตโนมัตินะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่ผม set up ไว้นะครับก็คือก่อนพระอาทิตย์ตก 15 นาทีนะครับถ้าตรวจเช็คแล้วว่าผมอยู่บ้านเนี่ยก็คือให้ไฟติดขึ้นมาอัตโนมัติได้เลยนะครับโดยการเช็คว่าผมอยู่บ้านไม่อยู่บ้านเนี่ยก็คือเช็คจากตัว GPS ในเครื่องโทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่นี่แหละครับส่วนเรื่องพระอาทิตย์ตกนะครับหรือพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับอันนี้เขาไปลิงก์กับตัวแอปเช็คสภาพภูมิอากาศในตัวเครื่องของ iOS นี่แหละครับทำให้เขารู้ว่าอ๋อพระอาทิตย์จะตกกี่โมงนะครับแล้วก็เซตไว้เลยว่า 15 นาทีก่อนพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป๊ะมากเลยครับส่วนการทำงานอื่นๆที่น่าสนใจในตัว Apple HomeKit นะครับก็คือถ้าสมมติเรามีหลอดไฟหลายดวงเนี่ยก็คือเราสามารถจะจัดกรุ๊ปได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจะจัดกรุ๊ปให้ดูก็คือเป็นหลอดไฟที่โต๊ะทำงานอย่างเงี้ยครับ ผมกดเข้ามาผมกดที่ Detail ปุ๊บ ผมสามารถที่จะกดไปที่ตัวการรวม accessory ได้ก็คือ group with other accessory เนี่ยแล้วผมก็กดไปตรงนี้ได้แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า TV อย่างเงี้ยครับสมมติผมตั้งชื่อว่า table อย่างเงี้ยครับ มันก็จะรวมกรุ๊ปไปเลยครับตรงนี้ครับปุ๊บอย่างเงี้ยครับ ง่ายไหมครับพอเรารวมกรุ๊ปเสร็จแล้วนะครับตัวหลอดไฟ2ดวงแทนที่เราจะต้องกด2ทีนะครับแล้วก็คือกดทีเดียวเนี่ยมันก็จะปิดไป2ดวงแบบนี้เลยครับสำหรับการใช้งาน Philips Hue คู่กับ Siri นะครับในมุมของภาษาอังกฤษเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะ Hey Siri change light color to blue change light color to pink หรือแบบ turn on turn off อะไรอย่างเงี้ย Siri ภาษาอังกฤษเขาทำได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากให้รู้กันนะฮะก็คือ Siri ภาษาไทยเราก็สามารถสั่งงานตัว Philips Hue ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นหวัดดี Siri เปลี่ยนแสงเป็นสีฟ้า
สีฟ้ากำลังมา
อย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันหรือคำสั่งพิเศษที่เขามีเตรียมไว้ให้อย่างเช่น อรุณสวัสดิ์
เปิดใช้งานฉาก อรุณสวัสดิ์ เป็นเช้าที่แสนสดใสของคุณ
ถ้าเราพูดอรุณสวัสดิ์นะครับก็คือตัวไฟเนี่ยจะเป็นโทนแบบสีส้มๆแบบจางๆแล้วก็ดิมไฟลงมาอยู่ประมาณหนึ่งตรงนี้ครับก็เหมาะสำหรับตอนเช้าตื่นมางงเงียเราแบบไม่อยากได้แสงจ้าในห้องลักษณะนี้หรือถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับเราสามารถที่จะบอก Siri ได้ว่าเฮ้ยเราอยากนอนแล้วแล้วก็ให้ปิดไฟทั้งหมดเนี่ยภายในคำสั่งเดียวด้วยก็คือเราสามารถสั่งแบบนี้ได้ครับหวัดดี Siri ฝันดี แบบนี้ก็คือไฟทุกดวงก็คือปิดเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับสำหรับคนที่เริ่มคิดแล้วเฮ้ย
กำลังติดต่อหวัดดีฉันทำให้อยู่
Philips Hue มันแจ๋วแล้วก็มาใช้งานกันใน Siri ได้ด้วยเอ๊ะแต่ถ้าเราอยากใช้ร่วมกับคนอื่นๆในบ้านเนี่ยอยากให้คนอื่นใช้งานผ่านแอปได้ด้วยสามารถทำได้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่าทำได้นะครับโดยในส่วนของตัว Apple HomeKit เนี่ยพอเราเข้ามานะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเรากดไปที่ลูกศรตรงเนี้ยครับ ปุ๊บแล้วเราก็กดไปที่บริเวณตรงนี้ครับแล้วเราก็ invite คนสมาชิกในบ้านเนี่ยให้เข้ามาใช้งานใน Apple Home ได้ด้วยเหมือนกันจากตรงนี้ครับสำหรับการใช้งานอื่นๆในตัว Apple HomeKit นะครับของไฟตัว Philips Hue เนี่ยผมสามารถที่จะตั้งเป็นซีนไว้อย่างนี้ได้ครับอันไหนที่ผมใช้บ่อยหรือแบบแสงไหนที่ผมใช้บ่อยเนี่ยผมสามารถที่จะตั้งค่าไว้แล้วผมมากดอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รวมถึงการใช้งานตัว Siri สั่งงานแบบตัวซีนได้ด้วยเช่นอย่างนี้นะครับหวัดดี Siri
ว่าไง
เปิดไฟดูหนัง
โอเค บ้านของคุณพร้อมแล้วสำหรับฉากดูหนัง
ก็คือตอนนี้ก็คือ Siri ก็จะ set up เป็นไฟดูหนังที่ผมตั้งค่าไว้แล้วว่าอ๋อให้ไฟอยู่เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย dim ไฟลงมาเหลือประมาณสัก 10% นะครับให้ไฟเป็นโทนสีน้ำเงินม่วงอย่างเงี้ยครับ โดยการ set up scene นะครับหรือฉากในภาษาไทยนะครับของ Siri ภาษาไทยเนี่ยเรากดเครื่องหมายบวกไปลักษณะเนี่ยครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเรา add scene แล้วก็อยากให้ไฟแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากเนี่ยตั้งชื่ออะไรผมตั้งชื่อ TRO อย่างเงี้ยครับปุ๊บ แล้วผมก็ add accessory เข้าไปผม add ตัวไฟเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลือกได้ว่าไฟแต่ละดวงหรือแต่ละกลุ่มที่ผมจับกลุ่มไว้เนี่ยผมจะให้ไฟตรงเนี้ยมันขึ้นไปที่ ความสว่างที่100แล้วก็ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีส้มอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บอีกอันนึงเนี่ยผมให้อยู่ที่ความสว่างที่50 60อย่างเงี้ยครับแล้วก็ color เป็นสีขาวอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้เหมือนกันพอเรา set up ตัว scene หรือฉากเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมาต่อแถวอยู่แบบที่เรา set up ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเราก็กดได้เลยอย่างเงี้ยครับ ดีไหมครับ ซึ่งในส่วนของ scene นะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ชื่อภาษาไทยเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะตั้งให้มันแบบง่ายๆเนี่ยอย่าชื่อยาวมากนะครับตอนสั่ง Siri จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แบบอย่าเป็นชื่อยาวมากตอนที่สั่ง Siri ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะได้เข้าใจง่ายครับสำหรับคนที่สนใจตัว Philips Hue นะครับอาจจะมองว่าตัว Starter Kit นะครับมีแค่ 3 หลอดไฟเนี่ยเฮ้ยอาจจะไม่พอนะครับตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะซื้อหลอดไฟตัว Philips Hue ลักษณะเนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้คือหน้าตากล่องสำหรับ 1 หลอดนะครับก็ลองเข้าไปดูในร้าน iStudio by Copper Wine ในร้าน .life ดูนะครับว่าตัว Philips Hue เนี่ยถูกใจหรือเปล่านะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ